ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่โตเกียว คลิปนี้เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปช้อปปิ้งนะคะ แบรนด์เนมมือสองอยู่ย่านไหนอะไรยังไงก็รอติดตามในคลิปนี้นะคะ โอนมิวมิวน่ารักมาก เอาไงอะเช้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกินขนมกันก็คือเป็นคาเฟ่ที่คราวที่แล้วเรามา แต่ว่าไม่ได้กินเพราะว่าคนเยอะมาก อันนี้เราก็เลยมาแบบเร็วหน่อยร้านเขาเปิด สิบโมงตอนนี้ สิบโมงครึ่งเดี๋ยวไปดูกันว่าคิวมันจะแบบเยอะหรือเปล่าตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้าน Little Bakery นะคะ จะเห็นว่าแบบคนเยอะมาก อันนี้คือเรามาตอนเช้าแล้วนะ ขนมก็คือมีให้เลือกแบบเยอะมากๆ แล้วก็ที่นั่งมีทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกนะคะ ใครที่แบบอยากจะมาเร็วๆก็มานั่งข้างนอกถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยได้ เพราะว่าร้านน่ารักมาก เนี่ยทุกคนสามารถที่จะซื้อโดนัทนะคะ แล้วก็ไปถ่ายรูปปิกนิกได้ คือมันน่ารักมาก เดี๋ยวเราจะลองมาชิมโดนัทนะคะ ร้านนี้ก็คือมีหลายรสมาก
เคนลองแปลด้วยภาษามือดิ
อืม ก็อร่อยนะ แต่ก็แบบไม่ได้ว้าวขนาดนั้น
ภาษามือภาษามือภาษามือ
อ๋อพนักงานน่ารักมาก จะบอกว่าตอนนี้เราเดินเล่นอยู่แถวโอโมเตะซานโดะนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ไปได้เสื้อพาเลทมาตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูน่ารักมาก นี่เป็นแบบว่าชุดที่เพิ่ง drop มาเลยนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปช้อปปิ้งนะคะ ร้านไหนที่แบบว่ามีเสื้อผ้าแบรนด์ฮิตฮิตแบรนด์เนมมือสองอยู่ย่านไหนอะไรยังไงก็รอติดตามในคลิปนี้นะคะ จริงๆ คลิปญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะแบ่งเป็นหลาย part หน่อยเพราะว่ามีคอนเทนต์มากมาย เดี๋ยวกินเดี๋ยวเที่ยวเดี๋ยวช็อปนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามนะคะ กดไลค์กด subscribe รอไว้เลยอันนี้เราก็อยู่ในร้าน CASANOVA vintage นะคะ ก็จะมีกระเป๋าวินเทจเยอะมาก มีแบบว่าหลุยอะไรเงี้ย แล้วก็ชาแนลรุ่นแบบเนี้ยที่มันหายากๆที่เป็นวินเทจก็มี อย่างใบนี้นะคะ ประมาณแสนแปด น่ารักอ่ะ อันนี้ก็คือความหลุยใดๆ เท่าไหร่เอ่ย ก็อันนี้จะเป็นแซงโลฮองทั้งหมด อันนี้หมื่นห้าทุกคน มิวมิวน่ารักมาก เอาไงอะ Hermès ใดๆก็คือมีนะจ๊ะร้านที่สองที่เป็นร้านวินเทจชื่ออะไรครับ
Kingdom
เขียนไง
Kingdom
เขียนด้วยยังไง
K
ขอเป็นแบบเขียนเป็นภาษา
I
ญี่ปุ่น
N D A L.
คือที่ญี่ปุ่นเขาจะมีร้านแบรนด์เนมมือสองค่อนข้างเยอะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาขี้เบื่อแล้วเขาก็ใส่แบรนด์เนมกันเยอะนะคะ เขาก็จะเอามาแบบขายตามร้านมือสอง ก็เลยจะเห็นว่าแบบที่นี่เนี่ยเขาเป็นแหล่งที่ขายเสื้อผ้าแบรนด์เนมของมือสองอะไรเงี้ยเยอะมากๆ ที่นี่เขาก็จะแบ่งเป็นส่วนๆนะคะ แยกแบบพวกเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าไว้ แล้วก็มีค่อนข้างที่จะแบบหลายแบรนด์มากๆ อย่างอันเนี้ย Chanel ก็คือน่ารัก แต่คู่เล็กมากนี่นะคะ อันนี้ราคา หกหมื่น บาท Dior พวก accessory ก็มีนะคะ โอ้ร้านนี้มีน้องแนวจิ๋วด้วย นี่ ไหน เฮ้ย มิวมิวเท่าไหร่อ่ะ ดูดิ สองหมื่นเจ็ดร้านนี้ก็คือยิ่งใหญ่มากนะคะ ของเยอะสุดๆ มาตามกันได้เลยดูดิ เยอะมากใหญ่มาก เดี๋ยวเรากำลังเดินนะคะ ไปกินร้านอุด้งที่แม่ชมมากินอ่ะทุกคนมันอยู่แถวๆฮาราจูกุนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคิวจะเยอะไหม เพราะว่าร้านญี่ปุ่นที่แบบดังๆอ่ะ คือคนมันจะแบบเยอะมาก ร้านชื่ออะไรคะทุกคน เมนชิราชิเหรอ แล้วสรุปก็คืออยู่ติดกับร้านเบเกอรี่เมื่อเช้าเลยนี่ เราก็เดินอ้อมโลกไปนู่นไปนี่ นี่ก็คือแถวนะคะ ได้อยู่ได้อยู่ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในร้านแล้วทุกคน อันนี้จะเป็นร้านที่แบบขายอุด้งเส้นสดนะคะ ก็คือเขาจะนวดอยู่แบบตรงข้างหน้าร้านเลย ของเฟนเป็นจะเป็นแบบ feel เหมือนคาโบนาร่า อืม อืม
อ๋อแสดงว่ามาจาก
อืม เส้นดี เส้นดีมาก เป็นไงบ้างคะพี่กันอร่อยไหม น้ำซุปคืออร่อยมาก ช่วงร้านนี้นะคะ ก็ตกถ้วยละประมาณ สามร้อยบาทอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ไอตัวคาโบนาร่าก็คือเลี่ยน แต่ว่าเส้นดี แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบเลี่ยนๆอ่ะไอตัวที่เป็นซุปเนื้ออร่อย มาลองกันได้ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ฮาราจูกุ ย่านนี้ก็ถือว่าเป็นอีกย่านหนึ่งที่แบบเป็นย่านแฟชั่นนะคะ ก็จะมีร้านเสื้อผ้าเนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็แต่ละแบรนด์ก็คือจะมีความจัดจ้านนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง คนเยอะมาก บอกว่าจะพามาช็อปแต่ กินก่อนจ้า ที่ฮาราจูกุนะคะ ก็จะแบบมีพวกเสื้อผ้าขายใช่ป่ะ แล้วก็จะมีเหมือนพวกร้านเล็กๆ ขายพวกขนมอะไรเงี้ย อยู่ตลอดทั้งเส้นเลย คนเขาก็จะชอบมาซื้อขนมกินกัน คือที่เนี่ยเขาไม่ให้เดินกินนะ ใครที่จะซื้ออะไรกินก็นั่งกินให้เรียบร้อย กระโปรงอันนี้มีความน่ารัก นี่ ซีทรูแบบนี้ก็คือกำลังฮิตตัวนี้ สามสามเก้า เท่าไหร่อ่ะ สามพันสามร้อย ประมาณ เก้าร้อย บาท น่ารักดี ร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านที่ขายแบบว่ารองเท้าหลายๆแบรนด์ไว้ด้วยกันนะคะ ชื่อว่า Billy ยู จี จี Nike Salomon อะไรเงี้ย คือมีหมดเลย แล้วก็ร้านค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นราคาป้ายเนาะ บางร้านที่แบบมีพวกรองเท้าเยอะๆ มันจะขายพวก resale ซึ่งราคาก็จะ up ไป แต่ว่าร้านเนี้ยเป็นราคาป้าย สวัสดีวันที่สองนะคะทุกคนเมื่อวานก็คือไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าเราก็ไปย่านเดิมๆอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าวันเนี้ยเรามาอยู่กันที่นาคาเมกุโระนะคะก็จะเป็นเส้นที่มีคลองแบบยาวๆเลยแล้วก็คนเขาจะชอบมาดูดอกซากุระบานซึ่งเรามาได้ตรงจังหวะสุดๆเพราะว่าซากุระก็คือมีแต่กิ่ง เศร้าไหม แต่ว่าแถวนี้นะคะก็จะมีพวกร้านพวกเสื้อผ้าวินเทจร้านกาแฟกาแฟอะไรอย่างเงี้ยอยู่ใครที่ชอบก็มาเดินเล่นกันได้นะคะแล้วเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เราจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งของมือสองกันจ้าเนี่ยปกติถ้าเกิดว่าซากุระบานก็จะแบบทั้งเส้นตรงนี้เลยก็จะเป็นซากุระทั้งหมดเสื้อผ้าย่านนี้ก็จะเป็นแบบวินเทจวินเทจหน่อยนะคะแล้วก็มีร้านเสื้อผ้าหมาด้วยน่ารักมาก คุณชายดูชุดไปฝากน้องหมาแล้วไหนดูดิน่ารักไหม เออ
เชี่ยราคาเท่าผมคนเลยวะ
ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในร้าน Green Bean to Bar นะคะก็คือเป็นร้านที่ขายพวกช็อกโกแลตมีหลายอย่างมากมีขนมมีช็อกโกแลตบาร์มีเป็นผงโกโก้อะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะที่ฮอตฮิตแล้วก็ดังมากในย่านนี้คือตรงเนี้ยข้างๆเขาจะมีทำแบบช็อกโกแลตสดเลยมาแล้วตัวนี้ก็คือจะเป็น signature ของเขานะคะเราสั่งมาสองตัวช็อกโกแลตอันนี้พี่กันสั่งเป็นชาช็อกโกแลตนะคะ อืม ไม่ค่อยเป็นความช็อกโกแลตป่ะแต่มีกลิ่นโฮจิชะอยู่
มัน มันเป็นช็อกโกแลตกับโฮจิชะ
อืมเดี๋ยวต้องลองช็อกโกแลตนี่นะคะพี่เคนบอกว่าโคตรดี อืม อืมมันคือช็อกโกแลตแท้ของดี เป็นช็อกโกแลตดีแบบละลายแบบนุ่มมากอ่ะ อันนี้เป็นเมนู signature อุ้ยคำใหญ่มากอะแต่ว่าเราจะสู้ อืม อืมอืม มันจะแบบ คล้ายๆแบบครีมพัฟแต่ช็อกโกแลตคืออร่อยมาก อร่อยอร่อยอ่ะเป็นไง
君の虜になってしまえばきっと。
อร่อยเนาะ อืม ดีเนาะ ใช่มันอร่อยละมุนมันไม่หวานเกินไปอ่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบช็อกโกแลตเข้มข้นอ่ะตัวนี้ถ้าเกิดใครอยากได้ความเบาๆอะไรเงี้ยตัวนี้ อันนี้เป็นร้านอะไรคะพี่กัน
ร้านวินเทจนะครับมือสองของผู้ชาย
เออ
ชื่อว่า
ฮาเลลูก็จะมีแบบพวกเสื้อผ้าวินเทจต่างๆกางเกง
ดิกกี้
อันนี้เราก็กลับมาเก็บของแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปชิโมกิติซาวะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นย่านของมือสองอะไรอย่างนี้ นี่ชุดแฝด นี่ ไปะเดี๋ยวไปกันตอนนี้สายแล้ว วันนี้ไม่มีแดดเลยอ่ะครึ้มสุดๆ ถึงแล้วนะคะทุกคนชิโมกิติซาวะนะคะ ก็คือขึ้นสถานีมาแล้วก็จะเจอเลย อันนี้เขาก็จะเป็นเนี่ยร้านเสื้อผ้าอยู่ตามสองข้างทางนะคะ มีเยอะมากแล้วก็อย่างที่เป็นบอกไปทุกคนมันจะเป็นแบบของมือสอง ใครที่ชอบเสื้อผ้าแนววินเทจอะไรอย่างเงี้ยมาที่นี่ได้ ถึงแล้วนะคะร้านแรก นี่น่ารักเนาะเป็นแบบมีความ blazer แล้วก็เป็นผ้ากำมะหยี่กำมะหยี่ อย่างตัวนี้นะคะก็คือเป็นเอี๊ยมแบบนี้ราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อย เยนน่ารักตัวนี้เท่าไหร่น่ารักอะ
สี่พันสาม
สี่สามสิบสองพันสอง ให้ดูข้างหลังดิ นี่น่ารัก
I drink till Rudolph reappears. A toast to him, that red-nosed deer. Jingle them
เป็นว่าที่นี่ราคาก็จะไม่ได้ถูกขนาดนั้น เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก Adidas Nike อะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นมีแบรนด์อะแต่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบเป็นแบรนด์ high-end อะไรแต่ก็คือเป็นแบบพวกแบรนด์ street อะไรเงี้ยก็ขายตัวหนึ่ง สองพัน พันกว่าบาทอะไรประมาณนี้ พวกแบรนด์เนมต่างๆก็คือมีอยู่ อันนี้ก็คือเข็มขัดชาแนลนะคะ สามหมื่น บาท เหมือนย่านนี้ของส่วนใหญ่จะเป็นของคุณผู้ชายนะคะ คุณผู้ชายก็น่าจะได้เยอะๆหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
I drink till Rudolph reappears. A toast to him, that red-nosed deer.
สรุปทุบไหมคะ เอ้ยน่ารักมาก พันแปด นะคะ ตัวนี้น่ารักมาก ญี่ปุ่นนี่เป็นเหมือนสวรรค์ของคุณผู้ชายเลย เพราะว่าอาหารก็อร่อยและที่สำคัญคือเขามาแล้วเขาสามารถที่จะช้อปปิ้งได้ คือเสื้อผ้าผู้ชายดีๆ แล้วก็ราคาดีเยอะมากๆ ถ้าเกิดไปเกาหลีอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความน้อยๆหน่อย <laughs> แต่มาญี่ปุ่นคุณเขาก็คือ enjoy สุดๆ ใช่ไหมคะ เออ enjoy สุดๆ ตัวนี้น่ารักมาก แปดพันสี่ร้อยเยน
เท่าไหร่เป็นพันสี่
สองพันหน่อยๆ
Way you talk to me, the way you look at
โอ้โหร้านลึกลับมากอยู่ชั้นสอง เฮ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ เสื้อยืดตัวนั้นน่ารัก ตอนนี้สาวๆขอยอมแพ้จากย่านชิโมนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นของแบบวินเทจแล้วก็ต้องคุยนิดนึง ซึ่งของผู้ชายเยอะมาก เราก็เลยมาต่อแถวซื้อปลานะจ๊ะ
With you, the sun is shining twenty-four seven.
เฮ้ย เฮ้ย
Cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get
ยังไม่ไหนดูไส้ดิ
ความร้อน
นี่คัสตาร์ดเนาะ
แต่กรอบ
อร่อยอ่ะ
อืม
อะไรนะ
ไส้เหมือนโตเกียวบ้านเราแต่แป้งอร่อย แป้งดี Morning นะคะทุกคนวันนี้ก็คือฝนตกจ้าเราก็เลยมานั่งหลบฝนกันที่ร้านกาแฟนะคะก็คือเป็นร้านที่แบบดังมากออนนี่พี่สาวเกาหลีคือมากันแบบไม่หยุดพักเลยเราก็เลยสั่งเป็นกาแฟร้อนมาค่ะตั้งใจว่าจะมาถ่ายรูปแต่คือแบบฝนตกไงเศร้าอืมอืมกาแฟนุ่มมากอร่อยร้านคือแบบมีความแบบ cozy แล้วก็คนเยอะมากขนาดฝนตกนะโต๊ะคือแบบแน่น พี่กันจะต้องซื้อของให้เฟนหนึ่งอย่างในทริปนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะ
ได้ เขาเขาเขาเลือกเองได้ใช่ไหม
ไม่ได้เขาต้องเลือก สัญญานะ
ทำเป็นอันนั้นให้ด้วยได้ไหมที่แบบว่าใส่ใส่ฟิลเตอร์สีดำๆแล้วก็แบบ
อะไร <laughs> ฝนตกเหรอเศร้าๆ
ผมก็จะเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราก็มาต่อแถวกินราเมงนะคะแล้วก็อยู่แถวโอโมเตะแหละ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปอีกสองร้านนะคะ ที่เป็นร้านขายแบรนด์เนมวินเทจขายของแบบพวก rare ๆอะไรอย่างเงี้ยคือเราอะอยากได้กระเป๋าใบหนึ่งกับแว่นอันหนึ่งที่เป็นวินเทจเดี๋ยวต้องไปรอลุ้นว่าที่นั่นจะมีไหมนะคะแต่ตอนนี้ก็คือหิว แล้วฝนก็คือตกทั้งวัน นี่นะคะร้านนี้ search ใน Google Map แบบ random เห็นว่ารีวิวเยอะดี
อันนี้เหรอ
เฟนเอาเอ่อ spicy เออทงคัตสึโอเค ขอบคุณค่ะ มาแล้วนะคะทุกคน อันนี้เราสั่งเป็นราเมง spicy นะ น่ากินมาก อันนี้เป็นสั่งเป็นเส้นแบบแข็งนะคะ อร่อยมาก มีความแบบนัวๆ มันเป็นเหมือนทงคัตสึอะก็คือเป็นซุปกระดูกหมู แล้วก็ใส่ความเผ็ดเข้าไปหืมดี แต่เค็มไปนิดนึง
นี่คืออะไร
มีสาหร่ายให้แบบบุฟเฟ่ต์ด้วย ใส่ได้เองตามใจชอบ สรุปสำหรับราเมงร้านนี้นะคะ ก็คืออร่อยแต่ว่าเค็มจนไตสั่นไปเลย <laughs> คือราเมงที่ญี่ปุ่นมันชอบเค็มจัดเลยอะขนาดเป็นคนกินเค็มนะเป็นว่าเนี่ยคือเค็มแบบ ไตร้องขอชีวิตอะทุกคน แต่เมนูเขาก็จะมีให้เลือกค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะ ใครที่เบื่ออิชิรันอะก็มาลองดูได้นะ เพราะว่าอิชิรันอะคนต่อแถวยาวมาก ใครที่เคยกินแล้วก็ลองเปลี่ยนร้านอื่นดูเนาะ มาลองร้านนี้ดูก็ได้ ถือว่าก็อร่อยใช้ได้เลย ถึงแล้วนะคะ ร้านที่เราอยากพาทุกคนมา AMORE Vintage ร้านนี้ก็คือเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ามีพวกของ rare วินเทจหายากแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ย ร้านนี้คือ number one แล้วก็ราคาก็คือ number one เหมือนกัน เดี๋ยวต้องลองขึ้นไปดูก่อนว่าจะมีอะไรที่เราสามารถซื้อได้ไหม เข้ามาแล้วก็เจอเลยทุกคนใบที่เฟนอยากได้ นี่สีฟ้าสีชมพูน่ารักทั้งคู่ ใบนี้สองแสนหกหมื่นแปดพันเยนนะคะ ประมาณหกหมื่นน่ารักแต่แพงอ่ะสี่เก้าแปดอันใบเนี้ย อันนี้ก็น่ารักเป็นเป้ อันนี้ก็คือห้ากว่าสรุปก็คือเกลนะจ๊ะ เพราะว่าแพงมาก ไม่คิดว่ามันจะแพงขนาดนี้แต่คือต้องบอกว่าของเขาคุณภาพดี งานแบบไม่เหมือนมือสองอะไรอย่างเงี้ย แต่คือราคามันเกินจะต้านอ่ะ <laughs> ไปซื้อของมือหนึ่งดีกว่าอีกอะไรอย่างเงี้ย คือถามว่าชอบไหมก็ชอบ แต่มันแพงมากเลยอ่ะ แต่ร้านเขาอ่ะคือของแบบคุณภาพดีทั้งนั้นเลยนะ แบบเหมือนเขาคัดมาแล้วว่าแบบเออเอาของดีๆมาขายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บรรยากาศข้างในค่อนข้างที่จะอึมครึมนะคะ พนักงานก็คือจ้อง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 ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรมาให้ดูเท่าไหร่เพราะว่ากลัวเขาด่าไง อันนี้ก็คืออีกร้านหนึ่งนะคะ ทุกคนอยู่แถวแถวอมอเหมือนกันร้านดูยิ่งใหญ่ใหญ่โต ของต่างๆก็คือล่อตาล่อใจมากร้านนี้ก็มีลายที่เราอยากได้นะคะร้านนี้น้องแนวแบบแน่นๆเลยอะทุกคน มีหลายแบบมาก อันนี้เขามีชั้นสองด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูกันว่าจะมีแว่นที่เราอยากได้ไหม นี่เยอะมาก อยากมีบ้านที่มีกระเป๋าชาแนลแบบนี้ อยู่ที่บ้านได้ไหมคะ
ได้หนึ่งใบ
หนึ่งใบถ้วนเนาะ
ใช่
เมื่อกี้เฟนบอกเขาว่าเฟนอะอยากได้แว่น แล้วก็เอารูปให้เขาดูเขาบอกว่าแบบเพิ่งเข้ามาเลย เดี๋ยวเขาจะไปหยิบมาให้ มันต้องยังไงอะมันต้อง มันต้องโดนแล้วปะ ทุกคนสรุปคือขายไปแล้ว <laughs> เศร้าแป๊บ เศร้าแป๊บ แต่พนักงานร้านนี้น่ารักมาก น่ารักกว่าร้านอมอเยอะมาก คือเขาแบบพูดดีอะไรเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าเขาชอบเมืองไทยมาก เขาชอบกินข้าวเหนียวมะม่วงอะไรเงี้ย ทุกคนมาได้นะเป็นว่าร้านนี้แบบดีกว่าอมออีกอะพนักงานดีแล้วก็ของเยอะมาก มีสองชั้น พวกอ c เซสซอรี่อะไรเงี้ยก็มีเฟนกำลังจะพาทุกคนไปอมออีกที่หนึ่งนะคะ รู้สึกว่าเหมือนเขาจะมีเป็นสองสาขานะ อีกสาขาหนึ่งมันจะเป็นแบบมีชาแนลเยอะๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวพาทุกคนไปดูแต่คิดว่าไม่น่าจะได้ซื้อหรอกราคามันแรงอะแต่เดี๋ยวพาไปดูพร้อมๆกันนะคะเผื่อใครที่ชอบชาแนลวินเทจอะไรเงี้ยจะได้มาตาม เดินเลยจากร้านเมื่อกี้มานะคะ ก็จะมาเจอกับอมออีกหนึ่งสาขา กลัวร้านเนี้ยเข้าไปแล้วแบบพนักงานดุเวอร์แต่ไม่รู้สาขานี้จะเป็นยังไงนะ
I wanna get to you close, gotta get it right now. I wanna push all the limits with you right now.
บอกตรงๆว่าที่นี่ก็คือมีทุกรุ่นที่ทุกคนอยากได้
So watch your feelings, the city's screaming, we're not coming home tonight. We're living quick in the world, gotta get it right now.
เจอแล้วทุกคนแว่นที่เราอยากได้เยอะมาก อันนี้เป็นไงทุกคนห้าหมื่นสี่อันนี้น่ารักมาก อันนี้เป็นอีกสีหนึ่งไหนน่ารักกว่ากัน ราคานี้นะคะ แว่นน้องแนว เย้ในที่สุดนะคะ เราก็ได้น้องแว่นที่เราตั้งใจนะ ก็คือใจอะทริปเนี้ยอยากได้แว่นอันนี้กับกระเป๋าแหละ แต่คือกระเป๋าไม่ไหวไง ราคาแบบแรงเกิน ก็เลยอันนี้อันเดียวก็พอแล้วนะคะ พอใจ ก็ใครที่ชอบแบรนด์เนมมือสองอะไรอย่างงี้นะคะ Chanel อะไรอย่างเงี้ยก็คือมาได้อมอสาขานี้รู้สึกว่าจะเป็น Chanel ทั้งหมด แล้วก็ที่ก่อนหน้านี้ที่เราไปก็จะเน้นพวกแบบหลุยส์แอร์เมสอะไรอย่างเงี้ยที่นี่คือมีครบแบบครบมากอ่ะ อืมเป็นได้แว่นอันนี้มาราคาประมาณหมื่นหนึ่งเก้าพันกว่าบาทนะคะ มันได้มันได้ tag อะราคามันจริงๆประมาณสามหมื่นแปดแล้วก็ได้ tag อีก แล้วเราก็เดินมาเจอกับ Amore Gentle นะคะ อันนี้ก็จะขายเป็นเหมือนแบบพวกกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยของผู้ชาย แต่ว่าเราคงไม่ได้เข้าไปดูเพราะว่าแฟนเราไม่ชอบใช่ไหม แฟนเราเงินหมดโบแบ
ชอบ ชอบแต่ไม่มีเงิน
<laughs> ก็ใครที่มากับคุณแฟนนะคะ ชอบแบรนด์เนมก็มาดูที่ร้านนี้ได้นะคะ เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ แต่ว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะเดินข้ามตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อขนมกินกันนะคะ เป็นร้านที่แบบกำลังดัง แล้วก็มันก่อนเห็นคนต่อแถวยาวมากอยู่แถวๆนี้ ชื่อว่าร้าน Number
ชูก้าชูก้า
Rune Sugar Rune ไหมล่ะ
รุนเลย
แมปเขียนว่าปิดหนึ่งทุ่ม แต่ว่ามันน่าจะหมด อดกิน หลังจากชูก้าปิดไปนะคะ เราก็เลยมาลองกินมัทฉะโตเกียวแทน ไดฟุกุที่อยากกินก็โซเอาคืออะไรวันนี้คืออะไร มื้อเย็นวันนี้นะคะ เรามากินซูชิยอมใจกันที่ร้านซูชิโนมิโดรินะคะ ก็คือจะอยู่ตรงแถวๆชิบูย่าซิตี้นะ มันจะแบบเหมือนอยู่ติดกับสถานีรถไฟเลย แล้วก็ขึ้นมาที่ชั้นสี่นะคะอันนี้เรากำลังรอคิว คือส่วนใหญ่ร้านที่เนี้ยที่แบบดังๆอะไรเงี้ย ก็จะต้องรอคิวกันนานนิดนึง นี่ก็คือเมนูนะคะ ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านซูชิที่แบบราคาดี คุณภาพของดีอะไรอย่างนี้
ร้อยร้อยบาทร้อยแปด
จานนี้นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้น เนี่ยทุกคนทั้งหมดตรงนี้ แปดร้อยบาทอะ คือโคตรคุ้มสุดๆทุกคนดูแซลมอนความยาวของน้อง Thank you โอเค thank you อืม อร่อย สดมาก แบบแดง สรุปมื้อนี้นะคะ เลขที่ออกก็คือ สี่แปดสี่ศูนย์ คุ้มมาก